สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาผัดผักบุ้งไฟแดงเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอ้ย นี่ ปรุงเรียบร้อยแล้วครับผม รอให้กระทะมันเดือดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดือดๆ เดี๋ยวเฮาก็เทลงให้มันแดงฟึบ แม่พี่น้อง นี่ ผักบุ้งไฟแดง กุ๊กเป๊กก่อนแดก <laughs> นี่พี่น้อง แซ่บๆ โอ้ มันคือเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันฮ้อนก่อน <laughs> เอาพี่น้อง รอให้มันฮ้อนๆ เฮาก็ค่อยใส่ ก่อนสิไปผัด เป๊กก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป๊กเข้าไปกินหยังก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บ บ่เป๊กใหญ่พี่น้อง เป๊กบางๆ โอ้ ฮ้อนแล้วพี่น้อง เอ้า โอ้ย มันบ่แดงให้เลยวะ มันคือบ่แดงเหรอพี่น้อง <laughs> บ่ปึ๊บไป โอ้ย บ่เป็นซ้ำพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งไฟแดง บอกสูตรแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเฮ็ดผักบุ้งไฟแดงเป็นไหม <laughs> บอกสูตรแหน่ แซ่บเลยพี่น้อง บุ้งไฟแดง แดงแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> ผักบุ้งไฟแดงครับ แซ่บพี่น้องบัดนี้ นี่ เอาพี่น้อง คลิปหน้าไปพ้อกันใหม่ครับพี่น้องบัดนี้ แซ่บเลย เนี่ย หอมห่วยๆ เฮ็ดให้เมียติดใจแน่นอนฮะ เอา คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ บ่เป็นว่ะ คือบ่เป็นว่ะ